ใครกำลังมองหาต่างหูไซส์มินิน่ารักน่ารักเป็นทรงกลมทรงห่วงแบบนี้นะคะ ทุกคนจิวมีให้เลือก สาม สีนะ สีเงินสีทองแล้วก็สีนาค สีนาคหรือสี pink gold สีเดียวกันนะจ๊ะทุกคนเนาะเป็นงานต่างหูสแตนเลสอ่าประดับเพชรนะคะ ทุกคนเป็นแบบห่วงนะ โชว์ให้ดูแบบนี้จะได้ดูชัดๆ ใกล้ๆนะคะ จะได้ ดูความน่ารักของน้องเขาทุกคนงานประดับเพชรนะคะ สวยมาก งานน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนนี่ใส่ติดหูได้ทุกวันนะคะ จิวใส่แบบนี้ไม่ถอดนะคะ จิวใส่ไม่ถอดใส่อาบน้ำใส่นอนได้เลยทุกคนเพราะว่าน้องเขาจะเป็นไซส์มินินะคะ ใครสนใจต่างหูห่วง ประดับเพชรไซส์มินินะคะ กดสั่งได้เลยในตะกร้าจิวปักพิกัดไว้ให้แล้ว ชอบสีเงินกดสั่งซื้อสีเงิน ชอบสีทองกดสั่งซื้อสีทอง ชอบสีหน้ากดสั่งซื้อสีหน้าหรือสี pink gold นะจ๊ะ สนใจรีบกดสั่งได้เลยจ้า นี่สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคน รีบกดสั่งในตะกร้าเหลืองเลยนะ